สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ08นะคะจับศูนย์มาเยอะนะเจาะไม่เข้านะคะหลุดนะคะ ส่วนตารางกำลังวันหรือชุดวินของเรามานะคะ08ส่วนล่างนะคะ89เจาะไม่เข้าอยู่นี่มานะคะ89นะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ62นะคะไม่มีเนาะตัววิ่ง6มานะคะหลุดนะคะส่วน27นะคะ27ก็ไม่มีหลุดนะคะนอยปกติ47นะคะก็มาเนาะ4774นะคะ ส่วนล่างนะคะ39นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ45 45ไม่มีเนาะหลุดนะคะ36นะคะก็ไม่มีนะคะหลุดนะคะสรุปเข้ามา1นอยนะคะนอยปกตินะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า <coughs> เราก็มาดูสายวิ่งกันนะคะก็จะเป็น0นะคะ5 2 4นะคะส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินก็จะขอเจาะไปเลยนะคะก็จะมี0 0เนาะ0 5 0 8นะคะ2 7 แล้วก็47นะคะ จะเป็น39 84 36นะคะส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น98นะคะ93 77นะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น77นะคะ84 05 08นะคะแล้วก็89 98นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า